แขกรับเชิญของเราท่านนี้ได้ชื่อว่าเป็นพระเอกตลอดกาลที่ได้รับความนิยมสืบเนื่องกันมาร่วม2ทศวรรษล่าสุดนี้ก็มีผลงานอวดต่อสายตาประชาชนทางด้านการแสดงละครไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนี้เองนะครับในภาพยนตร์หรือว่าละครโทรทัศน์เรื่องทูตมรณะและในขณะเดียวกันก็ควบคู่ไปกับผลงานในฐานะนักร้องที่บอกว่าหัวใจไม่ได้เสริมใหญ่เหล็กขอเชิญท่านต้อนรับทูตมรณะสรพงศ์ ชาตรีครับ เชิญนั่งครับ ว่าก็เกี่ยวก้าวกันพอสมควรอีกเหมือนกันก็เป็นแฟนๆกันแฟนนี่กี่ปีแล้วทั้งหมดแล้วเข้ามาสู่วงการแสดงจริงๆแล้วกี่ปีตัวเลขที่เป๊ะๆเลยนะฮะ
ก็จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วผมเริ่มตั้งแต่อายุ20ครับ20ปีนะครับ
อายุ20ที่นี้ต้องถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ด้วย
ก็20กว่าครับ
ต
กว่าครับ
อนนี้20กว่าก็แสดงว่าแสดงมา ก็หาตัวเลขมาได้ครับ
กว่า กว่าอีก20ครับ
ก็กว่า20ปี
<laughs> ครับ
ตกลงกว่า20ปีนะฮะ
ครับ
ในที่สุดอยู่ในวงการหนัง แล้วก็มาเป็นโทรทัศน์เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่องโทรทัศน์แต่ตอนนี้เรื่องของเทปก่อนล่าสุดเลยคิดยังไงไม่ทราบมีคนถามบ้างหรือเปล่าว่าคิดยังไงถึงจู่ๆ
ครับผม ก็มัน
ออกเทป
หลายๆอย่างด้วยกันนะครับคือแต่ที่อย่างที่ต้องตัดสินใจทำเพราะว่าเวลาผมไป ปรากฏตัวนะครับกับพบกับแฟนๆเพลงหรือแฟนๆหนังเนี่ยนะตามต่างจังหวัดทุกที่นะครับไม่ทราบว่าเป็นประเพณีหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบจะต้องบอกให้ดาราเนี่ยร้องเพลงให้ฟังทุกคนไม่ใช่เฉพาะสรพงษ์นะครับคนอื่นก็เหมือนกัน นั้นร้องไปร้องมาเราก็ต้องเอาเพลงคนอื่นมาร้องแล้วก็ทำเพลงเขาเสียทุกทีเลย <laughs> นะครับเป็นอย่างนี้ว่าร้องไม่เหมือนบ้างร้องดีสู้เขาไม่ได้บ้างเราก็คิดว่าถ้าเราทำของเราเองเราร้องเพลงเราเสียเนี่ยก็คงไม่เป็นอะไรนะ ก็เลยถึงวันนี้เวลานี้นะครับ
อ๋อ ในที่สุดก็ออกมาเทปชุดนี้ชุดอะไรนะฮะ
ชื่อว่าหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กครับ
หัวใจไม่ได้เสริมอะไรที่จริงผมก็ทราบอยู่นะฮะแต่ว่าที่อยากจะถามคือมันเกี่ยวอะไรกับตัวของสรพงศ์
ครับ
ชาตรีเองหรือเปล่าที่ ไม่ได้เสริมยาเหล็กคือหัวใจอาจจะ
หากก็แบบว่าใจเรา
ปวกเปียกเล็กน้อยอะไร
หวั่นไหวง่ายนะครับคือเรารู้จักหนาวรู้จักร้อนรู้จักทุกข์รู้จักสุขเหมือนกับคนอื่นนะฮะเราไม่ได้แข็งพออย่ารังแกเราอย่าเอารัดเอาเปรียบเราอะไรทำนองนั้นนะ
เพราะว่าหัวใจเราไม่ได้เสริมยาเหล็กอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ตัวจริงของคุณสรพงษ์ก็คือคุณพิทยาเทียมเสวตนี่คือชื่อจริง
ครับ
จริงๆแล้วคุณสรพงษ์เป็นยังไงไม่ทราบนะฮะหลายๆคนอาจจะได้ภาพพจน์ของพระเอกนะฮะบู๊ต่อยหนักหรือว่าปากหวานตาเจ้าชู้อะไรเงี้ยฮะแต่จริงๆแล้ว
ครับจริงๆแล้วนะครับผมเองตั้งแต่เด็กเลยนะครับเอาว่าตั้งแต่ป.4 เนี่ยผมอยู่วัดใช้ชีวิตอยู่ในวัดมาตลอดคือบวชเณรฮะพอจบป.4
อ๋อ
ปุ๊บผมบวชเณรนะครับก็เรียนธรรมะเรียนบาลีเรียนอะไรควบเรียนทางโลกควบคู่กันไปนะครับใช้ชีวิตอย่างสงบที่สุดไม่เคยชกไม่เคยต่อยไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับ พออายุ20 19กว่าๆก็สึก20ก็มาอยู่วงการภาพยนตร์เลยทันทีเลย พอแสดงภาพยนตร์ก็ส่วนมากช่วงแรกๆก็จะเป็นอย่างเขาชื่อการนะครับเป็นภาพยนตร์ชีวิตหรือชีวิตบัดซบเนี่ยก็เป็นลักษณะของชีวิตผู้แพ้ผู้ผิดหวังรักอุดมการณ์ พอมาระยะหลังนี่ก็ปรากฏว่าพระเอกบู๊เขาขาดแคลน นะครับก็เลยเดี๋ยวนี้มาบู๊มาเป็นแลมโบ้เป็นสัญลักษณ์ของความเหี้ยมโหดอะไรไปอย่างนั้นแต่ที่จริงไม่ได้โหดอย่างนั้นเลยนะครับ
<laughs>
ครับที่จริงแล้วไม่เคยชกต่อยกับใครเลยไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครทั้งสิ้น
แล้วก็พยายามที่จะถามถึงตัวของคุณสรพงษ์นะครับว่าตัวเองแล้วเป็นคนยังไงจริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยที่จะยุติธรรมสักนิดหนึ่งที่จะถามถึงเจ้าตัวว่าเจ้าตัวเป็นคนยังไงเอาเป็นว่าเรามาถามจากอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับซึ่งก็เป็นคู่ชีวิตแล้วก็ มีทายาทสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อผมไม่ทราบว่าจะสืบทอดหรือเปล่าเดี๋ยวคงจะได้ทราบกันขอเชิญท่านพบกับคู่ชีวิตของคุณสรพงษ์ ชาตรีคุณพิมพ์จันทร์เทียมเสวตครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งฮะ
ลาแล้วครับ
จะไปไหนล่ะ <laughs> จะไปไหนทำไมล่ะ
เขามาแล้วเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อยู่ไม่ได้
จักร้อนไม่เป็นไรนะฮะเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนจะไปไหนครับ
กลัวคุณวิทยวัฒน์เอามาเผาฮะ
ไม่มีการอยู่แล้วไม่มีการอยู่แล้วนะฮะเรื่องราวของที่นี่คือคุณพิมพ์จันทร์ซึ่งก็คุณจะได้เห็นนะฮะเป็นผู้ที่ รูปร่างหน้าตาดีคงจะพูดขออนุญาตนะฮะขออนุญาตชม
ครับเชิญเลยฮะเชิญตามสบายเลยครับ
<laughs> เนื่องจากว่าเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมฮะทำอยู่ที่การบินไทยหรือเปล่า
ค่ะ
การบินไทยแล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
14 ปีค่ะ
โอ้โห14 ปี ในฐานะที่เป็นภรรยาของพระเอกของประเทศไทยเนี่ยไม่ทราบว่าทำตัวลำบากหรือเปล่าฮะ อายฮะอายอายอาย
ตอนระยะแรกๆก็ลำบากใจเหมือนกันค่ะเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามีความรู้สึกว่าไม่สบายใจเพราะว่า จะเดินจะเหินก็ไม่ถนัดคนก็มามองมาอะไรนะคะสนใจบางคนก็วิจารณ์ ไปในแนวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีมั่งไม่ดีบ้างที่บางครั้งแรกๆเนี่ยเราจะทำใจไม่ได้ คือเรายังรับไม่ได้นะคะมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา คือเขาไม่เห็นหน้าจะต้องมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนั้นเลย
อืม ครับ
แต่พอนานๆไปมันก็ค่อยๆมีความรู้สึกรับได้นะคะแล้วก็ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร
ต้องทำใจนิดนะครับว่าการที่เป็นนักแสดงนะฮะเขาจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสมมติว่าเราอ้วนเขาบอกอุ้ยทำไมอ้วนนะฮะทั้งที่ทำไมคนอื่นเขาอ้วนเนี่ยเยอะแยะ
แล้วทำไมไม่ว่า
นะครับ สมมติว่านางเอกเกิดเป็นสิวขึ้นมาอุ้ยทำไมเยนี่สิวเต็มหน้าเลย ใช่ไหมคนอื่นชาวบ้านเขาก็เป็นสิวไม่มีใครว่า
แต่กี้นี่ผมพยายามที่จะถามคุณสรพงษ์นะว่าคุณสรพงษ์จริงๆแล้วเป็นคนยังไงกันแน่ เวลาอยู่เป็นตัวของตัวเองนะครับ
ก็ธรรมะธรรมโมให้
ผมถาม เห็นบอกว่าเป็นผู้ที่เหมือนหนังสือที่อ่านไม่จบใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าอยู่กับคุณเอกนี่มีความตื่นเต้นในชีวิตตลอดเวลา <laughs> เขามักจะมีทำสร้างเหตุการณ์ <laughs>
เล่นหนังบู๊ฮะเล่นหนังบู๊
หนัง
จะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาตลอดเวลาคือทำให้ชีวิตไม่เหงานะคะ
แล้วคำพูดนี้เป็นคำพูดของคุณพิมพ์จันทร์เองนะครับบอกเป็นหนังสือที่อ่านไม่จบอยู่ตลอดเวลาก็มีเรื่องแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องของบ้านนะฮะตะกี้นี่บอกว่าคงจะ รู้ว่าไม่มีอันจะกินอะไรนะฮะผมอยากจะให้ได้ดูเทปตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าไม่มีอันจะกินจะเป็นไปได้หรือไม่นี่นะฮะเราคงจะมองดูบ้านหลังนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
2 ไร่กับ10 กว่าตารางวาค่ะ
2 ไร่กับ10 กว่าตารางวา
ค่ะ
เป็น มหาศาลนะฮะใหญ่โตมโหฬารจริงๆแล้ว
ก็
ปลูกมาแล้วกี่ปีฮะ
ปลูกมาเราอยู่กันมา6 ปีแต่ว่าตอนที่เราสร้างกัน3 ปีนะคะก็
ก็เป็นความมานะพยายามนะฮะของคนคนหนึ่งซึ่งเมื่อกี้นี้คุณสรพงศ์บอกว่าเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ที่วัดนะครับในปัจจุบันนี้แหละครับเห็นบอกว่าบอกไม่มีอันจะกินแล้วชุดหลุยชุดนี้แหละ <laughs> แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นนะฮะก็มี นี่คือห้องนั่งเล่นใช่ไหมอยากให้คุณสรพงศ์ช่วยอธิบายสักนิดนึง
ก็นี่บันไดขึ้นบ้าน
ใช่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 โอ้ชัดเลยชัดเลย
ครับ ครับบันไดขึ้นห้องนอนอ่ะนี่คือแบบดูหนังแขกมากเห็นบันไดวนๆแล้วก็เอามาทำตัวอย่าง
กี่ ใช่
เรียนมาจากหนังแขกฮะ นี่เมื่อกี้ห้องพักนี่ก็เป็นห้องนี่เป็นตู้เสื้อผ้าของ
ตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าตู้เสื้อผ้าข้างในมีอะไรบ้างแล้ว กี่ห้องนอนฮะบ้านหลังนี้
ห้องนอนเดียวครับข้างบนนะฮะ
ข้างบนห้องนอนเดียว
ครับเพราะว่าเอาไว้ทำสนามแบบลูกๆเขาชอบวิ่งเล่นกันแล้วก็นอนห้องเดียวกันหมดอะไรเงี้ยผมเองไม่มีเวลาฮะพอกลับจากบ้านกลับจากทำงานขึ้นบ้าน 3 ทุ่มนี่ก็ขึ้นห้องนอนเลย
อ่า
นะครับเพื่อจะได้เล่นกับลูกๆก่อนที่เขาจะหลับ
ก็เลยสร้างเป็นสนามหญ้าพรมไว้ให้ลูกได้เล่นด้วย
ก็อยู่ข้างบนฮะ ครับเพราะว่าผมแบบเวลาน้อยนะฮะคือถ้ามาช้าปุ๊บเนี่ยเขาจะหลับก็เลยเอามาไว้รวมห้องเดียวกันผมจะสั่งข้าวขึ้นมาทานข้างบน
<laughs> ฮะ ครับ
เพื่อทานข้าวไปด้วยแล้วก็แบบเล่นกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยเป็นม้าให้เขาขี่บ้างอะไรต่ออะไรแล้วแต่
ไม้เป็นช้างบางทีผมต้องเป็นช้างด้วยพูดถึงบุตรทั้ง3คนก็คือเด็กเป็นผู้หญิงและผู้ชายกี่คนฮะ
ผู้หญิง1 คนค่ะผู้ชาย2
ผู้หญิง1คนผู้ชาย2ผมอยากจะถามที่จริงอยากจะถามคุณแอดนะครับหรือว่าคุณพิมพ์จันทร์ว่าเป็นคนยังไงแต่ว่าผมจะไม่ถามดีกว่าผมจะถามคุณลูกแต่ถ้าจะถามคุณลูกนี่ไม่ต้องถามเพราะคุณลูกได้เขียนแล้วว่าคุณแม่เป็นยังไงแต่เป็นเรื่องน่ารักมากผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นโน้ตใช่ไหมฮะ โน้ตที่คุณแม่เขียนคุณลูกเขียนให้กับคุณแม่ผมจะอ่านให้ฟังนะครับถึงคุณแม่คุณแม่ตั้งนาฬิกาไว้ ตีห้า ตรงเป๊ะ สำหรับคุณแม่เพราะคุณแม่อืดอาด กว่าจะ อาบน้ำแต่งหน้าใส่ชุดก็ปาเข้าไปตั้ง1 ชั่วโมงคุณแม่ต้องรีบเพราะคุณแม่ไปทำงานสายได้ทุกทีคุณแม่จะออกจากบ้านไปทำงาน 6:30 นวันจันทร์คุณแม่ต้องตื่นตี 5ด้วยถ้าคุณแม่ไม่ทำตามที่เอิงบอกเอิงโกรธด้วยสำคัญมากเห็นไหมฮะตัวใหญ่ๆข้างล่างนี่นะฮะเป็นลูกสาวชื่อเอิงนะครับเพราะว่าเอิงต้องออกจากบ้าน 6:30 นแล้วก็มีอีกเยอะแยะนะฮะมีการฟ้องนะฮะเพราะว่าอ่ำเขาอืดอาดยืดยาดพอลงไปก็เอาแต่นอนไม่ยอมอาบน้ำจากเอิงข้างล่างเนี่ยซึ่งฟ้องคุณแม่ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแต่จริงๆแล้ว บุตรทั้ง3คนนี้เป็น
คือคนโตที่เขียนนี่เขาอยู่ป.4 ครับสาธิตเกษตรอายุ10 ขวบเองฮะ
10 ขวบ
ครับเขาจะมีอะไรก็แบบไม่ค่อยได้เจอพ่อแม่ไปถึงก็อะไรเงี้ยก็เขียนมีโน้ตอะไรก็เขียนปิดหน้าประตูไว้ก็คุยกันด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นครอบครัวยุคไฮเทคจริงๆนะฮะพ่อกับลูกหรือแม่กับลูกเนี่ยฮะต้องเป็นการทิ้งโน้ตให้กันแล้ว
ครับ ไม่ค่อยได้คุยกันเลย ครับ
เรามีเทปซึ่งเราไปสัมภาษณ์นะฮะทั้ง3คนนี้ถ้าเทปพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
คนโต
คนโตนะฮะ
ลูกสาว10 ขวบฮะ
น้องเป็นคนเขียนโน้ตถึงคุณแม่เมื่อคืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องต้องเขียนโน้ตถึงคุณแม่อย่างนั้นทุกคืนทุกคืนหรือเปล่า
ไม่
ทำไมเมื่อคืนต้องเขียน
เพราะเมื่อคืนแม่เขานอนดึก
น้องอ้ำนะคะ
ค่ะ
น้องอ้ำร้องเพลงของคุณพ่อได้หรือเปล่า
ไม่
ไหนน้องอ้ำลองร้องสิครับ ร้องสิครับเอาถือให้
หัวใจไม่เติมใจ พ่อเลิกดูได้แล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ทั้ง3คนนะครับ เด็กหญิงเอิงเด็กชายเอ็มและเด็กชายอ้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นความคิดว่าคงจะรู้แล้วนะฮะว่าใครคือเจ้าของสมบัติสำนวนที่คมกริบอันนั้นนะฮะคือ cue card เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นนะฮะอ้าวทีนี้กลับมาถึงเรื่องของ ภาพยนตร์กันบ้างภาพยนตร์เรื่องคนเลี้ยงช้างนะฮะขอถามอีกครั้งว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ กำลังรอผลการตัดสินของคณะกรรมการที่อเมริกาครับ
การชิงออสการ์
ออสการ์ครับ
นะฮะออสการ์คราวนี้ถ้าได้ก็คงจะเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ประเภทไหนฮะที่เข้าไปชิงอยู่ในประเภท
คือทุกสาขาเลยครับเขาเปิดโอกาสให้นะครับทุกสาขา
ความหวังจะมีสักเท่าไหร่ฮะคุณสรพงษ์
ก็เราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่โอกาสแล้วก็ฐานะอย่างคนไทยเราที่จะอำนวยนะครับ
เรื่องของละครทีวีนะฮะละครโทรทัศน์นี่ไม่ทราบว่า
ครับ
ทำไมถึงกลับเข้ามาสู่ในวงการโทรทัศน์รู้สึกว่าจะเรื่องทูตมรณะใช่ไหมฮะ
ครับก็คือผมแสดงภาพยนตร์มาคือก่อนที่จะแสดงภาพยนตร์ นะครับผมก็ได้ แสดงภาพยนตร์ทีวีมาแล้ว 3-4 เรื่องเมื่อสมัย 2511 ครับไม่ทราบว่าน้องๆในนี้เคยดูบ้างหรือเปล่า
<laughs>
เกิดหรือยังคะ อุ้ยทำไมเกิดช้าจัง ไปอยู่ไหน
ยังอ่อนเนี่ยยังอ่อนอยู่ทั้งนั้นเลยวันนี้
นะครับเคยแสดงมาแล้วฮะห้องสีชมพูหมอผีป่าสังคมหญิงก็มีหัวใจนะครับสมัยก่อนท่านมุ้ยสร้างตัวนั้นนะครับแล้วก็หยุดไปสร้างภาพยนตร์
อืม อืม
หนังใหญ่นะฮะ
และความเป็นทูตมรณะนี่เข้ากับบุคลิกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนรู้สึกว่าค่อนข้างจะเหี้ยมใช่ไหมในภาพยนตร์ที่เราได้ดูที่จริงก็เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้
ครับผมก็ จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่คราวนี้ เพื่อตอบสนองแฟนๆภาพยนตร์นะฮะก็เห็นว่าใกล้เคียงกับตัวเราที่เราเคยชื่นเขาเคยชื่นชมผมอยู่ในลักษณะของภาพยนตร์บู๊นะครับแต่จริงๆแล้วผมชอบหนังชีวิตครับไม่ว่าอย่างแผลเก่าหรือว่าหมอการอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
อย่างคนเลี้ยงช้างนี่ครับก็เป็นชีวิตทั้งนั้น
เท่าที่แสดงออกมาทั้งหมดเนี่ยชอบเรื่องไหนมากที่สุดครับ
ที่สุดนะครับยังไม่เจอนะฮะเอาเป็นว่า 60% อย่างเงี้ยพอมีครับ
พอมีบ้าง
ครับ
เป็นเรื่องในดวงใจเลยพอจะพูดได้ไหมครับว่าเรื่องไหน
ครับ ที่ชอบอย่างสบายๆก็เป็นเรื่องแผลเก่านะครับแล้วก็มามือปืนหรือว่าคนเลี้ยงช้างอย่างเงี้ย
เมื่ออดีตฮะ
ก็ แค่ ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะ
ยังไม่ถึงที่สุดเอาละครับเราคงจะได้เห็นผลงานของคุณสรพงษ์
ครับ
ชาตรีต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นละครนะครับ โทรทัศน์ที่นี่ก็มาถึงเทปแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนกันบ้างแล้วกันนะฮะเรื่องอะไรฮะเทปม้วนนี้อัลบั้มชุดอะไรอีกทีฮะ
หัวใจไม่เสริมใยเหล็กครับหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กนะครับเป็นชุดแบบฟังสบายๆสไตล์สรพงษ์นะครับ <laughs> นะครับ
สบายสบายสไตล์สรพงษ์นะครับเอาละครับทั้งหมดนี่ก็คือผู้ที่เราเรียกว่าในปัจจุบันนะครับขอเรียกว่าทูตมรณะคุณสรพงษ์ ชาตรีครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ต้องขอขอบคุณทั้งคู่นะครับที่กรุณา มาช่วยในรายการนี้และนี่ก็คือรายการสี่ทุ่มสแควร์อีกสักครู่กลับมานะครับเราจะได้มาพบกับในช่วงของ สมัครเล่นนะฮะและสมัครเล่นของเราอีกสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ
ครับ คุณวิทยวัฒน์ครับ
ครับผม คุณสรพงษ์